โยโส ตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริโตภะคะวา โย อิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปัจจังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสัจจิกาตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามหังภะคะวันตังศิรสานามา มิ มิตาโพ วินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามา มิ
อันนมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า
โชุปฏิปันโน
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ภะคะวะโต
เสียงได้ยินในขณะนี้เป็นเสียงสวดมนต์จาก
สาวกสังโฆ
วัดไทยเชตวันมหาวิหารสาวัตถี
ยา ยะปฏิปันโน
สาวัตถีวันนี้มาถึงสาวัตถีแล้ว
ภะคะวะโตสาว
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
กสังโฆ
พระสงฆ์ท่านจะสวดมนต์อย่างนี้ทุกวัน
สามีจิปฏิปันโน
เป็นวัดที่มีความสำคัญมากอีกแห่งหนึ่งของ
ภะคะวะโต
ของไทย ของพุทธด้วย
สาว กสังโฆ ยาทิตังจัตตา
วันนี้เราจะอยู่ที่นี่ครึ่งวันแล้วเดินทางไปพาราณสีตอนบ่าย
ริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา
เสียงสวดมนต์เสียงนี้คือเสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์
เอ สะภะคะวะโต
วัดไทยเชตวันมหาวิหาร
สาวกสังโฆ
สาวัตถี
อาหุนายโย
วันนี้คณะของเรามาพักที่วัดแห่งนี้
ปาหุนายโย
รวมทั้งคณะจากจังหวัดลำปางด้วย
ทักขินายโย
ประมาณ สี่สิบกว่าคน
อัญช ลิกรณิโย อนุ อริโยสุเมธโส วันท มิสังฆังอามาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตปิภูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังกตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัตตวา มาโหนตุเวตาสปะภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธกามิสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังจานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สยติทัง รูปุปาทานขันโธ เวทนุปาทานขันโธ สัญโยปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ เยสังปริญญายา ทารมาโนโสภะคะวาติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจังสังขาราอนิจจังวิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโห ตินามหาชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเต
ที่ได้ยินเสียงนี้และที่เห็นนี้คือเสียงจากวัดไทยพุทธ วัดไทยเชตวันมหาวิหาร รัฐโกศล <laughs> สาวัตถีสาวัตถีอินเดีย จำชื่อวัดมาหลายวัดเหลือเกินจำไม่ได้ นี่ด้านหลังที่จะก่อสร้างสถานที่พักผู้มาแสวงบุญชาวไทยไม่ต้องพักโรงแรม เพราะคนไทยมาใช้บริการที่นี่ว่าหนาวที่สุดในอินเดียคือที่นี่ เนี่ยไม่ใช่ลุมพินีลุมพินียังน้อยกว่านี้ทั้งๆที่ลุมพินีอยู่ใกล้หิมาลัยมากกว่า ที่นี่หนาวมากว่างั้น อุณหภูมิต่ำสุดที่เคย ถามพระท่านบอกว่า ลบสององศาแต่วันนี้ลบวันนี้สิบหกองศาแต่หมอกลงจัด พอสมควรเย็น ถ้าเท่าภาคเหนือไทย พอทนได้ แต่น้ำค้างพอสมควร ตรงด้านหลังนี่คือโรงอาหาร โรงอาหาร ที่ ที่ผู้แสวงบุญ จากประเทศไทยจะมาพักทานข้าวกันตรงนี้มีสองจุด บริการช่วยตนเอง เสียงที่สวดคือพระสงฆ์ท่านสวดสี่รูปฉะนั้นเสียงดังมาก เสียงเพราะมากไพเราะ แค่สี่รูปก็หึมเลย ดังลั่นเลย เวลาประมาณหกโมงเช้าวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราจะทานข้าวเช้าที่นี่แล้วก็จะไปไปทัศนศึกษาไปเที่ยวดู สถานที่สำคัญต่างๆแล้วจะกลับมาทานอาหารเที่ยงที่นี่อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเดินทางต่อไปพาราณสี
พี่ก็เป็นเจ้าของบริษัทนี่ค่ะคอลลาเจน
นี่คือนี่คือทำเนียบวัดไทยเชตวันมหา วิหาร นี่รายชื่อเจ้าวาด
โสสเกเกสโตเบนติภากาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัม
อยู่กันเก้ารูป
ปิโตมุนิพงคะวะกุมารกัสสโพเสโรมาเอสิจิตวาทโกโสไมอังวัตเนเนจัมปเตตาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันตเสวเรเทราปัญจอิเมจาตานาลาเตติลกามมเสสาสิติมหาเทราสัตตานันสมิทังเนตุเมธเน มาตาปิตาจาคาราชาเนจาราคันติปุตตะกังเอว ธัมเมนะราชาโน ปาจาราคันตุสัพพตา
ที่เห็นนี่คือวัดไทยเชตวันมหาวิหารเดินทางเดินเข้ามาในวัดเนี่ย จัดรูปแบบได้สวยชอบใจ เหมือนม่านเลย หลายคนเข้ามาแล้วประทับใจตรงนี้มาก นี่ก็ปลูกดอกดาวเรือง ต่อไปก็จะรุ่งเรือง วัดนี้อยู่ห่างจากวัดเชตวันจริงๆประมาณสองกิโลเท่านั้น อยู่ในโซนเดียวกันสมัยก่อนก็เดินด้วยกันได้แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยอยากจะเดินแล้ว สมัยก่อนเดินเท้าได้ นะ นี่ นี่อยู่จุด ตรงกลาง ด้านขวานี่เป็นห้องสุขา ตรงนี้เป็นที่พักผู้แสวงบุญ ตรงนี้คือที่จอดรถข้างหน้านู้นเดินไปสักยี่สิบเมตร